They are standing on the top of Umayuni. So this is a male organ, this is a female organ, because they are the couple. The way that the people they are praying in the past, but they want to get the holy water, they just put the water on the top here, the water gonna flow across in here, and they go out by their way, and they bring it to drinking, washing their faces,
เออ อ๋อ โอ้
and to make good luck or change the bad luck. So this is what they practice in the past, but right now the people, they don't practice that anymore.
มันจับก็บ่ได้เสียเลย
โอเค
เด้ข้าวโพด
ป่าก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
โอ้ยบ่ได้ เฮ็ดบ่ยากกล้ามาตัดคุ้ม
แห้งยาวเหยียดเลยเนาะ แห้งยาวเหยียด หลายกินหลายลัก นี่มันยาก แห้ง พี่ออกไปทาง อ้าวก็ออกบินว่า โอ้บุญต้องใช้งาน อ่ะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ปราสาทพระขันเนาะ
คันตะบุ
พระขันหรือว่าหม้อง
บ่อนตีดาบตีมีดตีอาวุธการต่อสู้ของคนสมัยสมัยก่อนนะ
หม้อง หม้องตีดาบตีมีดตีง้าว หม้องผลิตอาวุธว่าซั่นซะ
ผลิตอาวุธ
หม้องผลิตอาวุธ แล้วก็เป็นคลังเนาะหม้องเก็บอาวุธเวลาสิออกศึก
อืม ผลิตออกมาแล้วเก็บไว้
ก็เก็บไว้
มีเสือสงครามเขาก็เบิกกัน ฮอต ฮอตแนวกันมีดกันผ้ากันง่าพวกนี้มันแนว
มีเบิดเด้
บังหน้าบังยางเขา
มีเบิดโล่เด้เขาเอิ้น
มีมันโล่เด้บัง
โล่อาวุธ
ต้นโตเขา
นี่เด้เห็นบ่มันมีทหารเฝ้าเด้เห็นบ่ นำอยู่นั่งนั่งอยู่อยู่งูสวงนี่แต่มันก็เพไปแล้วตัวสิมีตรงนี้เลยหลาบง้าวเขาถือ
นี่ นี่หัวหัวมันถึงตัดไปเลย
แต่ว่าเพไปแล้ว เออถือตัดไปเลยเพไปเลย
มันเป็นหินหินมันถึงตัดเขาเป็นเขาตัดมาเป็นก้อนใส่นะแต่มันมันงอยหน่อย
มันเหียบัดนี้ จักไปไสบัดนี้
ถือมันถืองอยไปหน่อย
บางทีงามก็เอาไป
มันเธองามเขาเขาก็เขาไปโอมโจมไป
นี่เด้เห็นบ่ อุ้มจับพญานาคนี่จับงูสวงงูสวง
เทื่อก็ เทื่อเขาก็ยกเขาไปผลิตภัณฑ์นะในหัวมันมันเนี่ย
นี่เด้ อ้อ อุ้ยงามเด้อ
คน
เข้าไปนี่หันเข้าผ่านมามันประตูโค้งนะ เข้าไปไหน ได้ยินเสียงเสียงดิ่งบ่
บ่นก ต้นย่างต้นย่าง บ้านเฮาเอิ้นต้นย่าง ลาวเอิ้นต้นย่าง
ไป
โอ้ยเป็นตาผัวจริงๆเนี่ย
ปราสาทพระขัน
ง่ายๆองค์ว่า
อ้าวถูก น่าเสือเนาะ อะไรปะนี่ โอ้ยงามแห่งดิ อ้าวถูก
ยอมเขาเก่งดีเว้ย
ยอมเขาอีดีติ
อันอื่นบ่บ่หยังดอกวนมาย่อมวนมาย่อหินนี่นะ เนาะ
สมัยที่เจ็ด
เซเว่นเจ็ด
เออ
โอ้ประมาณเจ็ด
นี่นี่เจ้า นี่จะเป็นปราสาทข้างเขาที่เขาเก็บอาวุธ
โอ้
เขาปราสาท ปราสาทพระขันปราสาทเมียนพระข้างของอาวุธเนาะ มันเป็นปราสาทที่เก็บอาวุธใช่ไหมอาจารย์ ปราสาทพระขันพระขัน
ระฆัง
พระขัน Temple อะเนี่ยโอ้ ว้าถูก
เนี่ยนะครับยอด ไปเรียนไปเรียนไม่ใช่
มองเก็บหอกเก็บหลาบ เก็บโล่ โอ้ลายสันเด้อ
มาจากไหนเนาะ
โอ้ลายสันเด้อ นี่จะเป็นอันสีบลึงเลย
ปราสาทอะไร
ปราสาทพระ พระขัน
ยางยางที่
ปราสาทเชียงรุ่ง
คนละเรื่อง
ประมาณ
คนละเรื่อง
ประมาณพัน ที่ประมาณพัน
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้งามนะตัวนี้งามนะ
งาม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 
นี่คือ พระพุทธรูป ตั้งพระพุทธ
โอ้
កណាងតកោះកងទៀតណានេះ
แต่ก็กล้องมันตึกก็กล้อง
កងតកោះកងហ្នឹង
โอ้
កងត ហ្នឹងអឺ
ตัวง่ายน่าเอา
អឺណោរកតណែ
มองต่างพระพุทธรูปสีบลึงสีบลึงวะนี่ โอ้โอ้ตาย ย่างแบบมามา Cambodia แบบ บ่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะแบบแบบ แบบบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะแบบ เหือนี่บ่บ่แห้งเลยนะอ่านี่ บ่มันบ่แต่หม้องเลาะนะ ตอนนั้นอยู่ในเขตอ่านครวัด แบบบ่ได้หยุด โอ้อลังการแท้ว่ะ นี่ว่าปราสาท ปราสาทแบบอิหยัง ย่อยๆอยู่เลย แบบนี้ปราสาทแบบปราสาทย่อยๆได้นี่ ปราสาทเก็บอาวุธซื่อๆได้นี่
ซับซ้อนเนาะจักสิมีที่ซั่นเนาะ
มีแต่อาวุธสิแม่นมีแต่หม้องแต่ละหม้องนั่นนี่ ที่พุ่นน่ะซับซ้อนดีๆดอก โอ้ย
ที่น้อยๆสิก็มาเฮ็ดจังซี่ในๆนะ มันบ่นอนอ๋อมัน
นอนเฝ้าบ่นายคลังบ่
ไอ้ไส้
โอ้ปูปูเขาเบิ่งในปู สีสีบลึง
นี่หยัง
มันเป็นแบบสีบลึงไง นี่เบิ่งติ เดี๋ยวเขาเอาไปแล้วนี่ แบบสีบลึงมองวายนะมองวายอีกนี่
อืม อืม มันซุปนั่นไปได้
ซุปหรือสีบลึง
ซุปซิวนึงเนาะ
แต่เข้าไปแล้ว
อืม
บางทีเข้าไปไว้หอพิพิธภัณฑ์
ป๊าด
มีแต่เจีย นะนี่ๆๆเห็นเห็นอัศราบอยู่
เจียว เห็นตัวนี่เหรอ โอ้
ปาโต
มันขี่มันนี่บ่
Temple, they build a temple for worshipping to the Shiva god, and this is a Sivaling that is a representative of the Shiva god that they are standing on the top of Umayuni. So this is a male organ, this is a female organ, because they are the couple. The way that the people they are praying in the past, but they want to get the holy water, they just put the water on the top here, the water gonna flow across in here, and they go out by their way, and they bring it to drinking, washing their faces,
เออ อ๋อ โอ้
and to make good luck or change the bad luck. So this is what they practice in the past. But right now, the people, they don't practice that anymore because they uh, the first temple of Preah Temple that uh, the, the one in front of the first temple that we went in and standing on the
ให้
ข้างเขากันตัวนี้
ทางเขาพอพอแล้วเราไปยอดพุ่นซะ
ข้างเขามา
เราไปยอดพุ่น
อย่าไปเจดีย์
ตัวนี้เป็นแบบจอมแล้วนะแบบเจดีย์โลด
เดี๋ยวเจดีย์
มองไหว้มองกราบพุ่น ทุกอย่างต้องมีสีบลึง
เออเจดีย์
เจดีย์ ป้าโต
เจดีย์ โอ้มันเป็นเป็นซี มันเป็นซีหันหมดมากแต่แม่ง
สี่ล้านเขาทั้งทั้งนั้นก็เขาไล่
คนก็พอ
เขาได้สี่ทิศ
ថតមួយ
โอ้
កណាកណាអត់តាន់បានទៅតែនៅសៀមរាបហើយដល់ថ្ងៃដប់ប្រាំបួននោះ
ดีกทางคนเลยเด้อ
ចឹងតែកណាដល់សែសិបប្រាំពីរទេណាអត់នៅដល់ខេត្តទេ
นี่สีบลึงนะ โอ้
ហើយ Intra T V Intra T V អឺ
โอ้
Why also ជីវិតទីប្រាំពីរ អូជួបខ្ញុំទៀត បាទបាទ
ทีวีทีวี
អឺព្រះនាងអេត្រទេវី
โอ้
ភរិយាប្រពន្ធប្រពន្ធជ័យមន្ទីប្រាំពីររូប
เซเว่นเนาะประมาณเซเว่น อ่าถูก
យកមកទៅ
โอ้ พังทลายบ่เนาะ
នេះណាណានោះហើយរូបនេះនោះใช่ไหม
ណា
នេះគេនេះ
ណាតែ រូបអក្ស រាណា
โอ้ โอ้
ណាកន្លែងគេ
เทวี
ការៈអូជា
สักการะ
ការៈ
เทวี
មក
แนมแนมแนมเทวี
ព្រះ ព្រះនាងអន្តរ ទេវី
អន្តរទេវី នោះខាងនោះព្រះនាង ជ័យរាជទេវី
แอนตระ อันตระเป็นเทวี
នេះអន្តរ
អន្តរទេវី
នេះជ័យរាជទេវី
ណា
ប្រពន្ធកើតពីរហ៎
ពី
នោះជ័យជ័យទេវី
ជ័យរាជទេវី
ជ័យរាជណា
โอ้
ទេវី
ទេថ្មធ្លាប់មកគឺដល់មួយនេះ
โอ้
វាលើមកប្រាប់ដែរមកឯង
โอ้โอ้
នេះជ័យរាជទេវីភរិយាជ័យមន្ទីប្រាំពីរទាំងពីរហ្នឹង
โอ้ ยอด อ่ะ
ញោមដើរលេងគេដែរជីនៅនៅបដាម៉ែម៉ែម៉ែទៅនេះណារូបអប្សរា
นี่แหละของแท้
ចុះមកត្រែនតែគេអប្សរាស្អាតឡើយណា
សតនេះធំមែនតើណោះ
ធំមកง่ายเนาะ
អឺណែ
พระขันคนน้อยบ่เคยมาเด้
คันว่า คันว่าวันพคันซื่อๆเนาะ
ซื้อพระ
อ๋อแต่กี้ไม่รู้เป็นกองเฮียเหรอ
សតនេះធំមែនតើណោះ
ធំមកง่ายเนาะ
អឺណែ
พระขันคนน้อยบ่เคยมาเด้
คันว่า คันว่าวันพคันซื่อๆเนาะ
ซื้อพระ
อ๋อแต่กี้ไม่รู้เป็นกองเฮียเหรอ